นี่ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ ก็มีภารกิจที่จะออกไปสำรวจนะพื้นที่ที่เป็น เส้นตรวจการกลางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาเรารวมถึงแหล่งท่องเที่ยวภายในนะเช่นน้ำตกผาผึ้งเป็นต้น แล้วก็ เราดูของกินนะครับ อาหารกลางวัน โอ้ดูน่ารักเชียวนะ เป็นข้าวเหนียวแล้วก็เป็นเนื้อนะ เยี่ยมมาก ไฟฟ้าครับก่อนเข้า ลักษณะถนนที่เข้ามาก็เป็นทาง ที่เป็นลูกรังนะครับ เราก็จะมาถึงจุดที่เราจะเริ่มลงเดินนะครับ ประมาณกิโลเมตรที่สิบนะ แล้วก็ของกันครับ โอเค เดี๋ยวเอาของลง น้ำตกผาผึ้งแล้วก็เขาจันผา
เขาจันผา ครับ เพื่อยึดลำต้น ในเมล็ดไม้ปุ๊บถ้า
ตอนนี้ ตอนนี้เราก็มาเก็บบรรยากาศ อ่าของน้ำตกผาผึ้งไล่ไปตั้งแต่ชั้นล่างนะครับชั้นแรกไป มันจะเดินไปได้เรื่อยๆเลยเนี่ย ขึ้นไปข้างบนไปเรื่อยๆอีกนะ ร้อยองศาเรานะ ได้เลย โอเคไปไปต่อ ไปนี่ ใช้ได้เลย มาค่อยๆขึ้นมาแล้วกันเดี๋ยว ตามมาเรื่อยๆ ตามมาติดๆ โอเค ไปเรื่อยๆแล้วเรา ขึ้นมาจนได้นะ น้ำใสมาก เดี๋ยวให้ดูน้ำใสๆ นี่ ใสจริงครับใสจริง ไปเดี๋ยวไปที่ต่อ ฮะ โอเคโอเค อ๋อเขียวหางไหมเปล่า
ไม่ครับ
ไม่
น้ำตาลนิดนึง นี่ก็ไม่ลึกครับแค่นี้ครับ
โอเคโอเค จริงอ่ะงั้นหัวหน้าต้องลองลุยไปพร้อมกับกล้องแล้วล่ะดูแล้ว
เอาไม้ไม้ไม้
โอเคครับ
เดิน
เราเจอสัตว์
เดิน
เพื่อพวกเรานะครับเดี๋ยวหัวหน้าจะลองลุยเข้าไปเอง ไม่ลึกเท่าไหร่เนี่ยดูดิเนี่ยระดับขาเองอะ ไปเดี๋ยวรอลูกน้องแป๊บนึง นี่แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูความใสของน้ำแล้วกันนะเดี๋ยวให้ดูน้ำ มาดูความใสของน้ำแล้วเป็นไงบ้างครับ เยี่ยม โอเคไปพี่จุนไปข้ามไปก่อน โอเค สมบูรณ์ของ จังหวัดลพบุรีเรานะครับ ที่เป็นผืนสุดท้ายแล้วนะครับก็โอเคสวยงามครับสวยงามเยี่ยม ดูต่อ ก็ผ่านขึ้นมาได้นะ ต้องค่อยๆดูหน่อยเพราะว่าบางที่มันจะลื่นไง ดีว่าเราใช้รองเท้าสตั๊ดดอยนะ เป็นที่ มั่นใจได้ในการเดินทางของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ของเรานะครับโอเคไป เดินทางกันต่อ เยี่ยม น่าเป็นหินงอกหินย้อย
หัวหน้าครับถ้าสังเกตดีๆด้านหลังหัวหน้านะครับ ฝั่งนี้ครับ
ไป
นี่คือหลังทำเนี่ย
โอ้ยสวยมากตูบ
เป็นแหล่งขนาดประมาณหนึ่งเอ่อเกือบหนึ่งไร่ครับ ก็เป็นน้ำซับแล้วก็ไหลออกมา
กี่โมงละ
อีก
เรียนเจ้า
ยังไม่ห้าโมงเช้าเลย
ปอดจะไปก่อน ถูกต้อง นี่ก็ให้เห็นสภาพ
พี่แขกไปทำอะไร
วิวก็เห็นไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่
ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงจุดที่ว่าน่าจะจุดสูงเกือบที่สุดแล้วของ ผา จันผาเนาะเรียกผาจันผาแล้วกันนะใช่ไหม
ใช่ครับผาจันผา
เนี่ยความสูงสามเจ็ดสองเมตรจากระดับน้ำทะเล
ล้วนๆครับ
ก็
ไม่มีอะไรปนครับ
เป็นไปด้วยจันผาทั้งนั้นเลยตอนนี้ เมื่อกี้เราจะเก็บภาพโดยใช้โดรนหินคมมาก นี่หินคมมากเลยนะ
แล้วฟังเสียงเขาเนี่ยแป้งแป้งแป้งเหมือน
อ่า บางคนละคม รองเท้าก็ต้องระวัง
เหมือนเหล็ก
แต่ที่สำคัญความอันตรายก็คือเป็นหินแหลมคมนะก็ต้องมีถุงมือเหมือนกันเหมือนคราวที่แล้วที่เราไปนะครับที่ห้วยประดู่ รอบนี้ก็ต้องใช้ถุงมือเหมือนกัน นะ เดินลงกันแล้วครับทีนี้ลงเขากัน จะก็ระวังอีกอย่างหนึ่งในการเดินทางก็คือหนาม นะครับอ่ะ นี่เขาเรียกว่าต้นขี้แรดเนี่ย หนามขี้แรด ลักษณะก็จะเป็นหนามเนี่ยตรงกรอบไฟ แล้วเราก็ลงมาถึงจุดลำธารนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อจุดลำธารนี่ก็ประมาณสามร้อยเมตรจากระดับน้ำทะเลแล้ว โอเค แล้วเราก็มาถึงจุดที่เราแวะกินข้าวกันเมื่อกี้นะ ถึงแล้วอ้า โอ้โอเคครับ จุดนี้แหละที่เราแวะกินข้าวกันเมื่อกี้ นู้นเมื่อกี้เราขึ้นไปข้างบนนู่น อ๋อ นู่น ยาวประมาณยี่สิบได้ ไปไปกันเออมา โอ้ ไป ชิบชิบชิบ เย้ ความสามารถพิเศษส่วนตัวนะห้ามเลียนแบบล้มนี่เรียบร้อยเลยนะนั่น เดินทางกันต่อ
ครับ แล้วก็
อืมอันนี้น่าจะเป็นรอยหมีควาย
มีหมีควายหมีหมา
หมีควายหมีควายครับมีความอุดมสมบูรณ์นะครับที่ป่าที่นี่มีหมีควายอยู่เหมือนกันครับ
หมีควายเขาก็ปล่อย เออยังไม่
โอเคไปลุยกันต่อสิ่งที่จะเจอก็คือรอย ทั้งขี้ช้างทั้งร่องรอยช้างนะเต็มไปหมดเลย ในที่สุด แล้วก็ออกมาข้างนอกนะครับ ไปเดี๋ยวสักพักหนึ่งถึงจุดจอดรถเรา ลุยครับ โอเค ไป เราจะมีที่หมายต่อไปก็คือไปดูจุดที่เป็น แหล่งอาหาร แหล่งน้ำของสัตว์ของช้างนะครับเขาเรียกนะครับก็เรียกว่าอ่างสอง นะ ก็สภาพใช้ได้เลยนะ โอเคอยู่กว้างขวาง น้ำพออาหารพอเนี่ยหญ้าก็เยอะ แต่ก็ยังมีปัญหาออกไปข้างนอกอยู่ดีนะ เดี๋ยวขอเก็บภาพหน่อย